จับหัว คาง หู หัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูก ปาก ตา จับแขน จับขา แล้วก็จับจับจับสะดือ จับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับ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 ก้น อุ๊ย เด็กๆ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของคุณครูวอฟเจอกับคุณครูวอฟอีกแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ไม่ได้เจอกับคุณครูวอฟ1 สัปดาห์ เด็กๆ คิดถึงครูวอฟบ้างไหมคะ อุ๊ยใจตรงกันเลยค่ะเด็กๆ ครูวอฟก็เหมือนกันนะคะ คิดถึงเด็กๆทุกคนเลย คิดถึงที่สุดเลยค่ะ วันนี้คุณครูวอฟนะก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆ แต่อุ๊บไว้ก่อนครูวอฟยังไม่บอกนะคะ ว่าเป็นกิจกรรมอะไร แต่ก่อนจะเข้ากิจกรรมกัน คุณครูวอฟอยากรู้จังเลยค่ะ ว่าเพลงเมื่อสักครู่ที่คุณครูวอฟร้องอ่ะมีชื่อว่าเพลงว่าอะไรคะ อะไรนะคะมินคามินนี่เก่งจังเลยนะคะ น้องคามินบอกว่า เพลงจับไวๆถูกต้องเลยค่ะ แต่คุณครูวอฟอะอยากรู้จังเลยค่ะ ว่าเพลงจับไวๆเนี่ยเขาใช้อะไรจับคะเด็กๆ อะไรนะซีนอนโอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดค่ะ ใช้มือในการจับหัว จับหูใช่ไหมคะ จับเนี่ยเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสัมผัสนะคะ เด็กๆ แต่เอ๊ะวันนี้คุณครูว่าจะพาเด็กๆมาทำอะไรนะ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าวันนี้คุณครูว่าจะพาเด็กๆมาทำอะไรกัน แต่ก่อนที่เด็กๆจะรู้ความลับของครูวอฟเด็กๆต้องบอกครูวอฟก่อนนะคะว่าเด็กๆเล่นการละเล่นไทยอะไรไปนะคะ อะไรนะคะลูก อะไรนะต้นเตยอ๋อต้นเตยบอกว่าได้เล่นโพงพางไปแล้ว สนุกใช่ไหมคะน้องต้นเตยอุ้ยสนุกด้วยดีจังเลย งั้นเด็กๆได้เล่นกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆก็ต้องบอกคุณครูวอบได้ใช่ไหมคะว่าการเล่นโพงพางนี่เล่นแบบไหนนะคะ อะไรนะแปมปัสโอ้ยน้องแปมปัสบอกว่าปิดตา ปิดตาแล้วไงต่อคะอ๋อใช้มือคำเหรอคะ แล้วทายชื่อ คนที่เราจับได้ใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ ทายถูกไหมคะหุยทายถูกด้วยเก่งจังเลยค่ะ งั้นดีเลย วันนี้คุณครูวอบนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ มาสัมผัสสิ่งของต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา เด็กๆทราบไหมคะว่านอกจากมือแล้ว ยังมีอวัยวะอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่สามารถบอกสัมผัสได้ว่าผิวนั้นเป็นผิวขรุขระเรียบนิ่มนะคะ เด็กๆ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าอวัยวะนั้นคืออะไรคะ ไหนเด็กๆบอกครูวอบได้ไหมคะ อ๋อ อยากให้ครูวอบบอกได้เลยค่ะ เด็กๆคะอวัยวะนั้นก็คือเท้าของเรานั่นเองค่ะ เท้าไม่ใช่มีไว้เดินแล้ววิ่งอย่างเดียวนะคะ เด็กๆ เท้าเราก็สามารถบอกความรู้สึกต่างๆ ได้เช่นกันค่ะ เด็กๆ อยากรู้แล้วนะใช่ไหมคะ ว่า เอ๊ะจะบอกได้อย่างไร ถ้าอย่างนั้นเราไปเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเลยดีไหมคะ ดีใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราจะรออะไรกันล่ะคะเด็กๆ งั้นเราไปทดสอบกันนะคะ ว่าเท้าสามารถบอก สัมผัสต่างๆ ได้จริงไหม เด็กๆ คะ เห็นไหมคะเด็กๆ เด็กๆ ลองสังเกตดูสิคะ อันนี้เราเรียกว่าอะไรคะ ดูนะคะเด็กๆ ถูกต้องเลยค่ะ เราเรียกว่าก้อนหินใช่ไหมคะ เด็กๆ คะ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่า เอ๊ะ เราจะรู้ไหมคะว่าก้อนหินนี้มีผิวสัมผัสอะไรคะ เด็กๆ บอกได้ไหมคะ บอกไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าตาเราไม่สามารถบอกได้ว่าหินมีลักษณะเป็นแบบใด ถ้าเราอยากรู้เราต้องทำไมคะ ถูกต้องเลยค่ะ เราต้องทดสอบดูโดยการ อะไรคะเด็กๆ แต่วันนี้เราไม่ใช้จับนะคะ เด็กๆ เราจะใช้เท้าในการสัมผัสพื้นผิวหินนี่ ว่าหินจะมีลักษณะเป็นแบบใด งั้นเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆ พร้อมแล้วหรือยัง พร้อมที่จะทดสอบหรือยังคะว่า ก้อนหินของเรานั้นมีพื้นผิวเป็นแบบใด จะเป็นแบบใดนะ เด็กๆ ลองคิดดูสิคะว่าคำตอบจะตรงกับคุณครูวอบไหมคะ ถ้าเราอยากรู้เราต้องทำการอะไรคะ ทดสอบสิคะเด็กๆ งั้นเราจะรออะไรล่ะคะ ก่อนที่เราจะทดสอบพื้นผิวของหินนั้น เราต้องทำไมก่อนนะคะเด็กๆ เก่งจังเลยค่ะ ถอดถุงเท้าและรองเท้าก่อนนะคะ เพื่อผิวของเรานั้นจะได้สัมผัสกับ วัตถุตรงหน้าเราเนี่ย เพื่ออย่างเราจะได้รับรู้ได้อย่างชัดเจนนะคะ ว่ามันมีลักษณะเป็นแบบใด พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นคุณครูวอบขออนุญาตเลยนะคะ ถอดถุงเท้าและรองเท้าเลย ครูวอบก็จะเดินบนก้อนหินแล้วนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะครูวอบเดินแล้ว เอ๊ะเด็กๆ บอกคุณครูวอบได้ไหมคะว่าก้อนหินที่ครูวอบเหยียบเนี่ย ที่วอบยืนอยู่บนก้อนหินเนี่ย มันมีลักษณะแบบใดนะ ไหนลองบอกคุณครูวอบหน่อยสิคะคนเก่ง เก่งมากเลยค่ะ น้องแปมปัสก้อนหินมันทำไมนะคะ มันแข็งค่ะเด็กๆ นอกจากจะแข็งแล้ว ผิวของมันยังทำไมอีกคะ ถูกต้องเลยค่ะ น้องต้นปี ผิวของมันยังขรุขระอีก งั้นเดี๋ยวเราไปดูชนิดอื่นกันอีกนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เมื่อสักครู่นี้เด็กๆได้รู้จักผิวของก้อนหินไปแล้วว่ามีลักษณะแบบใด คราวนี้เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าข้างหน้าของครูวอบเนี่ยเราเรียกว่าอะไรคะ เก่งจังเลยค่ะ เราเรียกว่าทราย เอ๊ะ เด็กคนไหนบอกคุณครูวอบได้บ้างคะว่าทรายมีสีอะไรนะ เก่งจังเลยค่ะ น้องม่อน ทรายมีสีน้ำตาล เอ๊ะ แล้วเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่า ทรายเนี่ยเม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่คะ อ๋อ ปนกันใช่ไหมคะ มีทั้งเม็ดใหญ่และเม็ดเล็ก แต่เอ๊ะ เด็กๆลองทายสิคะว่าถ้าเราได้สัมผัสทรายแล้วทรายเนี่ยจะนุ่มหรือจะหยาบคะ อยากรู้ใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้อย่างนั้นเรามาทดสอบพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าทรายจะมีผิวสัมผัสเป็นอย่างไร จะนุ่มหรือจะหยาบนะคะ คุณครูวอบได้ลองเหยียบทรายดูแล้วยำทรายดูแล้วทรายมีเมล็ดที่หยาบนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากทราบเด็กๆต้องลองทดลองดูที่บ้านนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อคุณครูวอบนะคะ เด็กๆ งั้นเดี๋ยวเราไปดูพื้นผิวอย่างอื่นนะคะ ว่าเอ๊ะเรามาทายสิคะว่าจะเป็นพื้นผิวอะไรคะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆได้รู้จักผิวสัมผัสของก้อนหินและทรายกันไปแล้วนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าสีเนี่ยสีเขียวๆอย่างเงี้ย เราเรียกว่าอะไรคะ เก่งจังเลยค่ะ เราเรียกว่าหญ้า เอ๊ะเด็กๆคะ ถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปเหยียบหรือเดินบนหญ้าเนี่ย พื้นผิวของหญ้าจะมีลักษณะเป็นแบบใดนะคะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่าเอ๊ะจะแข็งจะนิ่มหรือหยาบนะคะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะ ถ้าอยากรู้แล้ว เดี๋ยวคุณครูวอบจะทดสอบให้เด็กๆดูเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ค่ะ เด็กๆ โอ้หญ้านี่นะคะ มีพื้นผิวที่นิ่มมากเลยนะคะ เด็กๆคะ ถ้าอยากรู้เด็กๆต้องลองดูนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ ว่าเท้าของเรานั้นไม่ใช่มีไว้แค่เดินและวิ่งเท่านั้น เท้านะคะ ยังบอกความรู้สึกผิวสัมผัส และอย่างอื่นอีกเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะ ไม่น้อยหน้ามือเลย ไม่ใช่แค่มือบอกได้อย่างเดียวนะคะ เท้าก็บอกได้ แต่วันนี้คุณครูวอบนะคะ อยากทดสอบเด็กๆจังเลย ว่าเด็กๆของคุณครูวอบตั้งใจฟังคุณครูวอบไหมนะ เอ๊ะแล้วจะมีเด็กคนไหนบอกครูวอบได้บ้างว่า วันนี้คุณครูวอบพาเด็กๆไปรู้จักพื้นผิวอะไรบ้างนะคะ อะไรนะอาชีอุ้ยน้องอาชีเก่งมากเลยค่ะ น้องอาชีบอกว่าคุณครูว่าพาไปเดินบนก้อนหิน เก่งค่ะ เอ๊ะ แล้วก้อนหินที่คุณครูว่าพาเด็กๆไปเดินนั้น มีความรู้สึกอย่างไรคะ มีพื้นผิวแบบไหน เด็กๆบอกได้ไหมล่ะคะ อะไรนะน้องนิวเยียโอ้น้องนิวเยียบอกคุณครูวอบว่า มันแข็งนะก้อนหินนะครูวอบเก่งมากเลยค่ะ เอ๊ะแล้วก้อนหินที่มันอยู่กันเยอะๆ แล้วครูวอบลงไปเดินนะคะ นอกจากจะบอกว่าแข็งแล้ว มันยังมีพื้นผิวยังไงอีกคะน้องนิวเยีย อะไรนะคะน้องปอจู โอ้น้องปอจูบอกว่ามันขรุขระนะครูวอบเก่งมากเลยค่ะ เอ๊ะนอกจากก้อนหินแล้วคุณครูวอบยังพาเด็กๆ ไปรู้จักผิวสัมผัสอะไรอีกคะ ฮะ อ๋อ ทราย เก่งมากเลยค่ะ น้องกอเลีย น้องกอเลียบอกว่าทราย เอ๊ะ แล้วทรายมันมี ลักษณะแบบไหนคะ โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะ อันดา น้องอันดาบอกว่าทรายมันหยาบนะครูวอบที่สุดรักที่สุดเลยค่ะ เอ๊ะ แล้วอย่างสุดท้ายล่ะคะเด็กๆ คุณครูวอบพาเด็กๆไปสัมผัสพื้นผิวอะไรมาคะ ไหนใครจะบอกคุณครูว่าบ้างคะ โอ้โห อาชีบอกว่าหญ้า สุดยอด สุดยอด แสดงว่าตั้งใจเรียนมากเลยหญ้ามันมีพื้นผิวแบบไหนคะ โอ้แปมปัสแปมปัสบอกว่าหญ้ามันนุ่มมากเลยครูวอบ งั้นดีเลยค่ะเด็กๆค่ะคุณครูวอบนะคะ มีการบ้านอยากจะฝากให้เด็กๆทำด้วยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้เท้าน้อยๆของเด็กๆนะคะ สัมผัสพื้นผิวอะไรก็ได้นะคะ ถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูวอบดูด้วยนะคะ แล้วบอกคุณครูวอบด้วยนะคะ ว่าเด็กๆอ่ะสัมผัสผิวอะไรนะคะ ว่าผิวนั้นมันมีลักษณะขรุขระนิ่มร้อนเย็นหรืออย่างไรก็ได้นะคะ ตามความคิดของเด็กๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอส่งมานะ แล้วครูวอบจะรอดูนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย